ตามความเชื่อของคนอีสานโบราณเมื่ออายุแรกเกิดถึงหนึ่งเดือนต้องไปตัดหรือโกนผมไฟเป็นอยู่ที่บ้านนอกก็ให้ผู้แก่ผู้เฒ่าตัดให้หรือว่าจะให้หลวงพ่อตัดให้แล้วแต่สะดวกวันนี้น้องเจไดได้หนึ่งเดือนเศษๆแล้วแต่แม่ที่บ้านบอกว่าตัดผมไฟเด็กมันต้องเป็นวันอังคารกับวันพฤหัสนี้ฤกษ์งามยามดีวันอังคารก็เลยพากันมาถวายสังฆทานทำบุญที่วัดด้วยแล้วก็ให้หลวงตาที่วัดตัดผมไฟให้น้องพอมาถึงหลวงตาก็ตัดระหว่างที่หลวงตาตัดให้ท่องบทสวดด้วยพรมน้ำมนต์และอวยพรให้น้องเจไดด้วยนะคะให้น้องเจไดสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลี้ยงง่ายโตไวหลวงตาเล็มผมไฟให้แล้วที่เหลือพ่อกับแม่ก็มาตัดเองที่บ้านนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดเลยตัดผมไฟเสร็จแล้วเราก็ถวายสังฆทานทำวัดเขาก็จะมีน้ำมันให้เติมตะเกียงด้วยตักบาตรข้าวสารไหว้พระปิดทองหลังพระว่าจะเสี่ยงซิมซีก็มีนะคะภารกิจวันนี้เราก็ไปหาอะไรกินเธอฉันหิวมากตอนนี้เวลาจะเที่ยงแล้วอะเตี๋ยวหมูต้มยำที่วัดคืออร่อยเลยหรือหิวก็ไม่รู้นะแกฉันกินจนหมดถ้วยอะคิดดูเวลาจะกินอะไรก็ต้องเปลี่ยนกันกินนะเปลี่ยนกันอุ้มกินเสร็จแล้วฉันก็ให้พ่อเขากินนะเปลี่ยนกันอุ้มไปเดินชมวิวลมเย็นดีมากคลองหน้าวัดก็จะมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆวันนี้อากาศดีลมโกรกไม่ร้อนเลยทุกคนใครที่อยู่เขตลาดกระบังอยากทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญตามวันเกิดบาตรข้าวสารที่วัดตรงนี้มีหมดเลยนะลืมบอกไปเราไปวัดลานบุญนะหรือว่าวัดหนึ่งในที่พวกเราคุ้นชื่อกันในเขตลาดกระบังนะที่พ่อๆได้กินแล้วนะซวยใหญ่เลยคือแบบหิวมากต่างคนต่างก็หิวโอกาสใครอยู่แถวลาดกระบังแวะไปทำบุญได้นะคะนี้ร่มเย็นคน
เมื่อ ถ้า วัน จะ วัน เรา แล้ว ด้วย ตัดให้ ให้ จาก ที่บุ มี หรือ คะ คือ นัด ก๋วย เวลา ฉัน ใน วัน เรา ตัก เออนะ ทุกคน ถึงเวลา มีโอ ก็ วัด